เสก โลโซโพสต์กลางดึกหลังข่าวช็อกแฟนลูกชายประกาศเลิกกันแล้ว นักร้องดังเสก โลโซโพสต์เฟซบุ๊กสุดซึ้งกลางดึกส่งสารถึงลูกๆระบุข้อความว่าไม่มีใครรักลูกเท่าพ่อกับแม่กลับบ้านนะลูกพ่อกับแม่รออยู่ทุกลมหายใจภายหลังมีกระแสข่าวออกมาว่าแฟนสาวของเสือเศรษฐการลูกชายคนโตได้ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนๆโดยระบุว่าจะให้ตอบยังไงดีเอ่ยโสดนะคะไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะรักษาหัวใจตัวเองให้ดีรักตัวเองให้มากๆก่อนจะรักใครทุกคนสมควรได้รับความรักที่ดีและสบายใจค่ะสักวันจะมีคนเข้ามารักเราเราทุกคนสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีเฮลตี้และดีต่อใจค่ะ